สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ เมนูมื้อเย็นหลังเลิกงานครับ เจอกันอีกแล้ว ชวบ นี่ครับยำ เล็บมือนาง หมูยอ ประมาณนี้ครับผม นี่ ไก่ทอดกรอบๆครับ ที่เด็ดนี่ นี่ เป็นไง เจอขาโอ้โห น่ากินมากเลยครับ กบทอดกระเทียมครับผม สุดยอด <laughs> นี่นะ น้ำจิ้มอะไรเอ่ย นี่ครับน้ำจิ้ม โอ้โห นี่ทีเด็ด สุดยอด เอามาแค่นี้ก่อนครับ ลอง จัดไปกับผักสด เป็นคลิปสั้นๆครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า มีเมนูอะไร ค่อยจัดกันไปครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวสวัสดีครับ